เอ๊ะเขาบอกข้าวเขาไม่ดีแล้วเนี่ย
โอ้ข้าวไม่ดีแกโอ้โห
เลอะเหรอ
อ๋อ
ตัวเต็มน่ะ
โอเคครับก็สวัสดีด้วยนะแหมวันนี้ชุลมุนจังเลย ลูกพี่ขับเองครับ
อ๋อ
อยู่กับแทมโก้เกษตรพัฒนา คันใหม่อยู่กับลุงวูดครับข้าว MG ลุงวูดแกบอกข้าวไม่ดีอีกแล้วว่างาน ผมก็ไม่เคยเห็นแกบอกว่าข้าวดีสักขาว แต่จริงๆแล้วก็ไร่ระเกียนตลอดนะครับ โอ้ดูฟางจุกตูดอะ ฟางอัด เดี๋ยวมันก็หลุด ไอ้ไม้กวาดไง
เออยางรั่วไง
โอ้โห เป็นไรมั่งไม่รู้กระไดมั่ง คันพรกินรีก็ล้อน้ำอีกแล้ว ไอเดียวก็กระบาดอีกแล้วเทเลอร์ก็เกียร์หลุดอีกแล้วโอ้ เนี่ยครับรถ ก็ลองคิดกันไว้นะ ใครจะเล่นรถเกี่ยวเริ่มเล่นจากสิ่งที่เราไงเราถนัด รุ่นที่เราคิดว่าเราถนัดรุ่นที่เราคิดว่าเราซ่อมไม่ยากนะครับรุ่นไหนก็ได้ผมไม่อยากจะแนะนำรุ่นไหนเลยนะเพราะว่า มันแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับคนชอบนั่นแหละนะครับ ต่อให้แนะนำไปก็ไม่มันไม่เกี่ยวอะไรกันนะถ้าคุณไม่ชอบ แต่อย่างพ่อผมนี่เขาไม่มีความชอบรุ่นไหนสักรุ่นเลยนะ ได้หมดทุกรุ่น
เขาจะไปไหนอ่ะ
ฮะ
เขาจะไปไหนครับรถนะ
เขาไม่รู้แต่เขาบอกให้อยู่หน้าเต้อะ นี่ครับแล้ววันนี้แกขับเองนะครับลูกพี่คนขับเจ้าของรถ
เขาจะ หน้าแล้วอยู่หน้าเต้ยังไงอ่ะ
อยู่ได้ทำไมอ่ะ
เต้จะเป็น ตลก
ตลกก็ใช่ไง
แสดงว่าจะไปรับรถ
อาจารย์หนูดิ คลิปนี้ก็จะมาแบบสั้นๆนะครับน่าจะไม่ยาว เนี่ยเทรลเลอร์สุดเก่าของเรามาแล้ว168แรงเอ้ย165แรง เป็นเครื่อง6D14 น่าจะใช่ถ้าผมจำไม่ผิด รถเพลาเดียวนะครับ เท่ไหมมาคลาสสิกจริงๆเทรลเลอร์เรา
ผมไม่ใส่ข้าวเลย
ฮะ
ผมก็เนี่ย
อ๋อใส่ข้าวเหรออ๋อมาลากข้าวครับ แหมพูดมาได้ นี่ก็เป็นข้าว MG นะ เนี่ยข้าว MG ประมาณนี้ ขี้รีบก็นะครับอย่างที่เขาว่ากันแหละ อาจจะเยอะบ้างก็นะครับ แต่ว่าเนื้อมันดีนะ ได้เนื้อดี เนี่ยครับเม็ดข้าว MG เนี่ยนะ กำลังเทอยู่ครับไม่รู้มองเห็นป่ะ น่าจะเห็นอยู่ ไง เฮ้ยมาแล้วเว้ยล้อนำพร <laughs> ไหลมาแล้วเว้ยล้อนำพรกินรี <laughs> คิดว่าจะหลายวันแล้วนะ นี่ครับเหลือ ฝนอยู่รอบด้านครับตอนนี้นี่ครับอันนี้คือมุ่งหน้าทางในเมืองพิจิตรประมาณ3 โลถึง
3-4 วันก็ได้อะส่งอย่างเงี้ย
เหมือนเอารถกระบะมาส่งอ่ะ
ฮะ
ร้านมาส่งเองอ่ะ
ฮะ
ร้านมาส่งเอง
มาเนี่ย
ไม่รู้
จะมาเนี่ยป่ะ
มันเป็นบริษัทขนส่งนั่นแหละแต่ไม่ใช่พวกเคอรี่น้ำหนักมันเกิน
เงินแล้ว
เนี่ยฝนตกรอบด้านนะครับตอนเนี้ย ลมบังมองไม่เห็น ฝนตกอยู่รอบด้านนะครับ ต้องรีบๆดันแล้วตอนเนี้ย <laughs> ไม่มีใครถ่ายคลิปซะด้วยลุงสายเขา ไม่ถนัดจับกล้องนะครับ แต่เดี๋ยวจะลองดู ถ้าไม่นานเดี๋ยวได้เขาถ่ายไม่รู้จะถ่ายได้ป่ะ สัก100อะไรประมาณนี้เพราะว่าคลิปนี้ผมบอกแล้วครับว่าเป็นคลิปสั้นๆวันไหนฉุกละหุกจริงๆบางทีผมก็ไม่ได้ถ่ายนะสังเกต วันไหนฉุกละหุกผมก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิป
เล่นเลยเราอะ
ไปลุยลุยลุยฝนจะตกแล้ว ไอ้ที่เหลือเมื่อกี้นี่เกวียนกว่าได้เลยนะ เสร็จแล้วนะครับทันฝนพอดีเป็นไงฝนไม่ได้กินไง ฝนไม่ได้กินเรา
นะ
ฝนไม่ได้กินเรา โอ้ลุงสายนี่มี หูฟังไร้สายด้วย
มัดไม่แน่นนะขาดไปแล้วน่ะ
ผมพูดไม่ค่อยได้ยิน
ที่มัดอ่ะ
ไม่ได้ขาดห
หลุดนะ
ลุด มันสั้นเดี๋ยวต้องมัดใหม่มันสั้น มัดมันสั้นเกิน ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะไม่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปนะครับเดี๋ยวนี้ แต่ก็จะพยายามถ่ายให้ดูทุกวัน โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ข้าว MG ก็ค่อนข้างดีนะครับผมก็น่ามาไล่ละเกียนแหละแต่ว่ามันมีข้าวปลูกบ้างข้าวอะไรบ้างก็ <coughs> นับไม่ถูกนะครับว่า มันได้กี่เกวียน ประมาณนี้ก็คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเด้อ อย่าลืมเจอคลิปหน้ากันเด้อ